จากประเด็นการเมืองสหรัฐเรายังอยู่ที่การเมืองสหรัฐนะครับแต่ว่าเป็นปีกในทางเศรษฐกิจขึ้นมานิดหนึ่งข่าวนี้จะทำให้เห็นเลยนะครับว่าการเมืองสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายหรือทิศทางท่าทีความเห็นของบุคคลการเมืองระดับใหญ่ๆของอเมริกาเนี่ยส่งผลกระทบกระเทือนในระดับโลกเหมือนกัน วันนี้พาไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหุ้นของบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกที่ปรากฏว่าตอนนี้ร่วงกราวผลจากการเมืองอเมริกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้เราได้เห็นอย่างที่บอกไปนะครับว่าการเมืองอเมริกันส่งผลและมีความอ่อนไหวกับเรื่องอื่นๆขนาดไหนพาไปดูสถานการณ์หุ้นเซมิคอนดักเตอร์ล่าสุดกันก่อนนะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับก็คือหลายบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกตกครูดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตลาด tech ใหญ่อย่าง NASDAQ ร่วงไป 2.7% เมื่อวันพุธหรือว่าในตลาดเอเชียราคาของ TSMC ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่จากไต้หวันร่วงลงไป 2.4% หรือบริษัทโตเกียวอิเล็กตรอนร่วงลงไป 8.8% หรือหุ้นของ ASML ผู้ผลิตชิปสัญชาติเนเธอร์แลนด์ก็ร่วงในตลาดยุโรปเกือบ 11% เลยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่านี่เป็นผลมาจากการเมืองสหรัฐ2เรื่องครับเรื่องหนึ่งคือแนวโน้มที่รัฐบาลสหรัฐอาจจะเพิ่มความเข้มงวดกับผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ส่งขายประเทศจีนนี่ก็เลยทำให้ราคาหุ้นของบริษัทอย่าง ASML แล้วก็โตเกียวอิเล็กตรอนตกลงไปอย่างหนักเพราะนี่อาจเป็นมาตรการกดดันต่อทั้ง2บริษัทที่เปิดให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีชิปขั้นสูง โดยเรื่องนี้ เป็นมาตรการที่พยายามปกป้องป้องกันไม่ให้จีนเข้าถึงเทคโนโลยีชิปเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะครับหลายคนก็คงพอทราบยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยก็มีข้อห้ามในการส่งออก ชิปสำหรับใช้ในเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นชิปขั้นสูงไปยังประเทศจีนด้วยขณะเดียวกันอีกข่าวที่เป็นผลมาจากการเมืองอเมริกันก็คือบทสัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้ไว้กับ Bloomberg Business Week เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องไต้หวันก่อนที่เขาจะระบุว่าไต้หวันควรต้องจ่ายให้กับสหรัฐเพื่อการปกป้องทางการทหารก่อนจะเปรียบเลยว่าสหรัฐไม่ต่างอะไรจากธุรกิจประกันและทำไมพวกเราถึงต้องทำสิ่งนี้ เรื่องนี้ก็ทำให้ฝ่ายไต้หวันตอบโต้นะครับโดยจัวหลงไถ่นายกรัฐมนตรีไต้หวันออกมาแสดงความเห็นหลังเสียงที่ออกมาจากอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่ระบุว่ารัฐบาลไต้หวันควรจ่ายเงินให้สหรัฐมากขึ้นเพื่อป้องกันตัวเองจากจีนเนี่ยนะครับโดยชี้ว่าไต้หวันนั้นมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันตัวเองอยู่แล้วนายกไต้หวันบอกว่าไต้หวันได้เสริมสร้างงบประมาณด้านกลาโหมอย่างต่อเนื่องและได้ปรับระยะการเกณฑ์ทหารเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในการปรับตัวของสังคมของเราเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของประชาคมนานาชาติผู้นำไต้หวันยังระบุว่าไต้หวันมุ่งมั่นที่จะรับผิดชอบมากขึ้นในบทบาทด้านความมั่นคงในพื้นที่ช่องแคบไต้หวันและภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ต้องไม่ลืมนะครับว่าปัจจุบันไต้หวันเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกรายใหญ่แค่ไหนก็ชิปจากไต้หวันเนี่ยครอบคลุม 90% ของชิปที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงของโลกนะครับ โดยผู้ผลิตรายใหญ่ก็คือ TSMC ที่ในระยะหลังเราเห็นแผนการสร้างโรงงานแห่งใหม่นอกไต้หวัน รวมถึงการทุ่มเงินสร้างโรงงานในรัฐแอริโซนาถึง 3 แห่ง แต่การผลิตส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในไต้หวันอยู่ดีนะครับ แม้จะเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นจากแรงกระเพื่อมในการเมืองอเมริกา แต่ว่าผู้ที่อยู่ในวงการก็ยังคงมั่นใจนะครับ ว่าธุรกิจชิปจะยังเดินหน้าต่อไปได้ โดยมาโคเมสเจอร์ รองประธานฝ่ายเทคโนโลยีชิปของนูมอนดายืนยันว่านักลงทุนล้วนแล้ว แต่มีปฏิกิริยาต่อท่าทีของสหรัฐทั้งนั้น แต่ถ้ามองเทรนด์ธุรกิจในระยะยาวแล้วอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ก็ยังคงจะเติบโตต่อไปครับ ขณะที่ในวันนี้ก็เพิ่งมีความเคลื่อนไหวจาก TSMC เข้ามาพอดีนะครับ โดยเป็นการระบุว่าสถานการณ์ของเซมิคอนดักเตอร์โลกน่าจะยังขาดแคลนต่อไปจนถึงปีหน้า ซึ่งจะเป็นภาวะขาดแคลนที่ยาวนานกว่าที่คาดเอาไว้ โดยผู้บริหาร TSMC บอกว่าความต้องการของตลาดโลกเนี่ยยังถือว่าสูงนะ ขณะที่การผลิตยังคงตึงตัวไปจนถึงปี 2025 โดยคาดว่าปี 2026 สถานการณ์จะผ่อนคลายลง TSMC ยังยืนยันด้วยนะครับ ว่ากำลังพัฒนาชิปรุ่นใหม่ที่จะใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพิ่มเติมเป็นการออกแบบรุ่นใหม่เข้ามาด้วยครับ ก็เป็นสถานการณ์โลกที่ ลุกลามบานปลายจากการเมืองอเมริกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าการเมืองอเมริกันนั้นส่งผลกระทบหลากหลายเหลือเกิน ต่อสถานการณ์หลายๆรูปแบบของโลกนะครับ
สำนักข่าว Today maketomorrow Today.